ท่านผู้ชมวันนี้ พามาดูลานเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันเป็น พื้นที่ศิลปะฮะแล้วก็ไว้ ใช้จัดกิจกรรมนะครับ แต่ก็เป็น ลานเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าลานสเก็ตบอร์ด ให้กับเด็กๆ หรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามา ชมนะครับ หรือว่ามาถ่ายรูปก็ได้นะฮะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามมากนะฮะ อยู่หลัง Expo Plaza มมสใหม่นะครับ เด็กๆก็ว่างๆก็มาเล่น เซิร์ฟสเก็ตนะครับ นี่ก็เป็นคุณไอเดีย คุณ อาฟเตอร์ คุณอินเตอร์ และคุณอันดานะครับ มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันวันนี้ ครับดูลีลาการเล่นของไอเดียครับ ฟืบ ดูคุณอาฟเตอร์ครับ น้ำอยู่นี่ครับ นี่คุณอันดานะครับ คุณอันดาครับลีลาของคุณอันดาครับ ดูลีลาของคุณอินเตอร์บ้างครับ ปุ๊บคุณอาฟเตอร์ลงไปแล้วครับ โอเค จบการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศคร่าวๆนะฮะมาดูคุณอาฟเตอร์ครับโอ้โหนั่งครับ นั่งครับแหมเท่เลยครับ เรื่องเท่ต้องให้เขานะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศช่วงท้ายสักครู่นะครับ คุณอินเตอร์กับคุณอันดาครับ คุณอันดาครับ คุณอินเตอร์ครับ เอา คุณอันดาครับคุณไอเดียครับ โอเค จบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ